ถ้าไม่อยากเซ็ตผมใหม่ทุกเช้า สามีเคล็ดลับก่อนที่คุณจะเข้านอนแนะนำให้ใส่หมวกคลุมผมนอนที่เป็นผ้าซาตินแบบนี้นะคะ เพราะว่าการที่คุณปกป้องเส้นผมก่อนที่จะเข้านอนเนี่ย มันจะทำให้คุณช่วยลดเวลาในการที่ตื่นมาตอนเช้าไม่ต้องมานั่งเซ็ตผมใหม่ๆ สาก็จะใส่หมวกคลุมผมแบบนี้นะคะ มันจะช่วยลดอาการเสียดสีกับปลอกหมอน โดยเฉพาะถ้าคุณใช้ปลอกหมอนทั่วไปที่ไม่ใช่ปลอกหมอนผ้าไหมหรือว่าผ้าซาติน วิธีใส่ก็ง่ายมากไม่ยากเลยค่ะ สาจะใช้หนังยางแบบนี้นะคะ หรือคุณจะใช้หนังยางแบบไหนก็ได้ที่มันไม่กินผม แล้วก็รวบผมเป็น upside down แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้หนังยางมัดหลวมๆ แค่ให้มันจับกันเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใส่หมวกคลุมผมนอนค่ะ พยายามให้ผมมันขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้นะคะ เวลาที่เรานอนเนี่ย เส้นผมมันจะได้ไม่ไปอยู่ตรงข้างหลังตรงนี้ แล้วเราก็จะได้ไม่นอนทับผมด้วย เพียงแค่นี้ก็เข้านอนได้แล้วค่ะ พอคุณตื่นนอนนะคะ ก็แค่ถอดหมวกคลุมผมออกแบบนี้นะ ปึ๊บนะคะ แล้วก็เอาหนังยางออก ค่อยๆเอาหนังยางออกนะคะ นี่แบบนี้เห็นไหม ที่สาชอบใช้หนังยางแบบนี้ เพราะว่ามันสามารถเอาออกแบบนี้ได้นะคะ ไม่ต้องรูดผมออกมา เพราะว่ามันจะทำให้ลอนผมเนี่ยแตกเนาะ แล้วเราก็มาเขย่าผมกันนะคะ อันนี้คือเมื่อวานนี้สระผมแล้วก็ใส่เจลใส่มูสนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากให้ผมมันนิ่มขึ้นหลังจากการใส่เจลนะคะ เราก็แค่ใช้เซรั่มนะคะ ใส่มือสักหนึ่งหยดแล้วก็ขยำ ไม่ต้องเสียเวลาเซ็ตผมทุกเช้าค่ะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ